ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็หมดการประชุมนอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าจากเมื่อวานนี้ถึงวันนี้ผมก็มีความรู้สึกประทับใจ ในลงทุนขึ้นในการเพิ่มรายได้ยกระดับความยากจนจักรยานยนต์4 คันตุ๊กๆอีก1 คันผมได้ลองขี่ทั้งหมดแล้วตั้งกี่ปีแล้วเขาบอกทำมา3 ปีแล้ว แล้วก็ขอลิขสิทธิ์ขึ้นไปใน3 ปีก็จะไปสอบมาว่าจะได้หรือไม่ได้มีปัญหาตรงไหนใครรับผิดชอบเรื่องนี้วทไปดูที่วช ไปดูที่ไปทำยังไงนะ คือการที่จะส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบเนี่ยคือหมายว่าบางทีตุลาการมันก็ไม่ได้ผ่านเนี่ยเอามาตรฐานสากลมาจับดูดีว่าทำไงมันจะวิ่งขึ้นบนถนนได้ผมเห็นแล้วมันก็เป็นแตกต่างกับไอ้รถเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันพอที่จะไปให้ช่วยผู้มีรายได้น้อยได้นะคันไม่กี่สตางค์เร็วที่นะฝากวชค่อยเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประชุมตอนท้ายแล้วกันนะครับผมประชุมตอนท้ายก็ขอเปิดประชุมนะครับ
รัฐมนตรีครับวันนี้มีรัฐมนตรีลาประชุมท่านเดียวนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับจากจังหวัดสุโขทัยจะเป็นแก้วน้ำและ ทรายไทยสังเคราะห์ชุมชนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลเอกสุรเชษฐ์ก็จะเป็นกล่องใส่นามบัตรนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นนวัตกรรมกระดาษจากวัสดุเหลือใช้จากต้นข้าวและเมล็ดพันธุ์ต่างมากที่จะนำไปปลูกได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านแล้วของเหล่านี้ก็เป็นของจากประชาชนทั้งสิ้น
ครับต่อไปจะขออนุญาตแจ้งนะครับเนื่องจากในเย็นนี้จะมีพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถโดยเร็วนะครับทางสำนักเลขาครม.ก็จะ จัดประชุมให้ภายในขึ้นมาพิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยไล่เป็นวาระทราบหลังจากหมดวินิจฉัยในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องเดียวเรื่องความครับ ต่อไปก็จะเป็นวาระการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ครับ
ประชุมนะครับ มีกฎหมาย2 3ฉบับด้วยกัน ฉบับสุดท้ายที่เสนอไปเนี่ยคือร่างพรบมหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติ ทางวิปสทชมีมติขอตั้งกรรมาธิการศึกษารายละเอียดก่อนเพราะ 60 วันเนื่องจากยังมีประเด็นที่เป็นคำถามหลายประเด็นด้วยกันนะครับ